ชาวเน็ตวิจารณ์ หลังลีน่าจังพูดแบบนี้ถึงกรณีดิว อริสราออกมาแฉ โลกออนไลน์แห่แชร์คลิปของลีน่าจัง ที่ออกมาพูดถึงข่าวดิว อริสรา ผ่านไลฟ์ที่เปิดให้เห็นถึงรอยช้ำบนร่างกายของดิว ที่เกิดจากการถูกทำร้ายด้วย แล้วพูดทิ้งท้ายว่า การที่ดิวออกมาแฉ มันก็ทำให้ครอบครัวแฟนเก่า บอจุด เดือดร้อนเลยนะ น้องชายต้องลาออกจากการเป็นตำรวจเลย ลีน่าจังยังพูดอีกว่า ดิว อริสรา มาแฉอย่างนี้ทำให้ครอบครัวเขาชิบหาย วายวอดพังหมด น้องชายที่เป็นตำรวจก็เสียอนาคตไปเลย ตระกูลเขาก็แย่เลย ต้องหนีตายหมดเลย หลังคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ชาวโซเชียลก็มาคอมเมนต์สนั่น ว่าพิธีกรดังพูดแบบนี้ต้องการสื่ออะไร แทนที่จะเห็นใจผู้หญิงด้วยกัน ทำผิดกฎหมายก็ต้องยอมรับผลหรือเปล่า